สลดเด็กสี่ขวบ จมสระน้ำบ้านพูลวิลล่าดับ ครอบครัวนั่งกินข้าวหลังบ้าน เอะใจเห็นเงียบ ร้อยตำรวจเอกจิริยาทองช้อย รองสวสอบสวน สภ.สัตหีบ เจ้าของคดี ได้ทำการเดินทางไปสอบสวน ยังบ้านหลังเกิดเหตุ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้น โดยทำการสอบสวนญาติ ทราบว่าเดินทางมาจากสมุทรปราการ มาพักผ่อนที่บ้านหลังดังกล่าว ก่อนเกิดเหตุ ทางครอบครัวได้นั่งกินข้าวกันอยู่บริเวณสระน้ำ ซึ่งเด็กชายเอนามสมมุติ อายุสี่ปี วิ่งเล่นอยู่ตรงสระน้ำ ส่วนครอบครัวนั่งทานข้าวอยู่บริเวณหลังบ้าน ซึ่งเห็นว่าเด็กเงียบไป จึงตรวจสอบพบว่าเด็กจมอยู่ในสระ จึงรีบช่วยเด็กขึ้นมาจากสระ แล้วขอความช่วยเหลือ ซึ่งระยะเวลาที่เด็กจมลงไปในสระประมาณแค่หนึ่งนาที เบื้องต้น ทีมแพทย์ได้ให้การช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถ แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตเด็กไว้ได้ เสียชีวิตในเวลาต่อมา